วัตถุธรรมเจ็ดสิบสอง วัตถุธรรมเจ็ดสิบสองนี้เหมาะแก่การนำมาพิจารณาเจริญวิปัสสนา ดูการเกิดการดับของวัตถุธรรมเจ็ดสิบสองนี้ วัตถุธรรมเจ็ดสิบสองได้แก่ จิตหนึ่ง เจตสิกห้าสิบสอง นิพพานรูปสิบแปด และนิพพานหนึ่ง นิพพานรูปสิบแปดได้แก่ มหาภูตรูปสี่ ปสาทรูปห้า โคจรรูปสี่ ภาวะรูปสอง หทัยรูปหนึ่ง ชีวิตรูปหนึ่ง และโอชะรูปหรืออาหารรูปหนึ่ง นิพพานรูปสิบแปดนี้ มีสภาวะเป็นของตนเอง และเกิดจากปัจจัยสี่ กรรม จิต อุตุ และอาหารปรุงแต่งมา สาธารณะกับไตรลักษณ์ จึงสามารถนำมาพิจารณาดูการเกิดการดับได้